อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้มาพบกับ รายการสาระเกมนะฮะสาระเกมนะครับอย่าอ่านผิดเป็นสา ละเลวนะฮะมันไม่ใช่นะฮะมันหยาบคายนะฮะอ่ะวันนี้มา อยู่กับเกม Gear Up นะฮะก็เป็นของบน Steam ฟรีนะฮะฟรีฟรี free to play นะฮะ ก็ นี่ก็ ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะฮะแต่ลองเลยนะฮะ ก่อนอื่นเลยก็ ค้นหาฮะเอาเป็น Team Deathmatch ดีกว่า มาแล้วครับโอเค Team Deathmatch ลงลุยเลยโอเคนะครับตัวผมก็ชื่อนายโตนะฮะอ่ะโอเคโอ้คนเล่นเยอะมากเลยนะ อ๋อโอเคลุย มาลุย นะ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 ไหนวะ อ๋อนะนะ นะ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 เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าไหนตัดไปไหนแล้ว ไหนเล่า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 เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าไว้เพิ่งอย่าวะโค้งเลยสัตว์โอ้ อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่เรามาตั้งหลักก่อน ไหนไหนไหน ไหนไหน เก็บวุธกันพยาบาล อยู่ไหนกันหมดวะ เฮ้ยอย่าเพิ่งชนดิวะโอ้โหทีมเดียวกันเองตีไงยิงมันดิ ยิงมันดิ อย่าไปกลัวดิวะฟลักเหรอ อย่าไปกลัวดิวะเฮ้ยฉันยิงยิงได้เว้ยยิงได้เว้ยยิงได้เว้ย ยิงได้เว้ยเก้าเข้าเก้า ยิงดักทางดักทางยิงต่อหน้า โอ้โหแม่งไต่ถังไต่ถังมึงคิดว่าเป็นแพนเดอร์เอ็กไงวะ ไอ้สัตว์ ยิงใหญ่นะยิงใหญ่นะ หนีก็ว่าหนีก่อนหนีก่อน อะไรอะไรอะไรโอ้โห อะไรวะ เอาใหม่เอาใหม่ มามามา กระตุกหน่อย อ๋อยิงเนี่ยเนี่ยไม่โดนอีกไม่โดนอีก ซึ่งเกมนี้นะฮะก็ เป็นเกมที่ มันก็เหมือนคล้ายๆ Twisted Metal นะฮะก็ ผมก็ชอบแนวนี้อยู่แล้วนะ Twisted แต่อันนี้มันดีอย่างที่ว่าเราสามารถปรับแต่งอะไรอันนี้ตัวอะไรเนี่ยเหมือนแมงมุมเลย แบบ แต่งตามสไตล์แล้วนะฮะ ก็ไม่มั่นใจว่าแต่งมากน้อยแค่ไหนอะไรได้แค่ไหนนะฮะเพราะเพิ่งเล่นเหมือนกัน เฮ้ยอะไรแล้วโอ้โหปืนมันแรงจริง ตั้งหลักก่อนตั้งหลักอ่าอะไรวะเนี่ยอ่าไปเอาไปเอาเอาสุดก่อน อู้ อะไรอะไรไปไหนไหน อะไรไอ้บอทนี่ว่า ไม่เอาแพ้บอทไม่ได้ครับแพ้บอทไม่ได้ แพ้บอทไม่ได้แพ้บอทไม่ได้โอ้โหแพ้บอท เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หลายรอบละ เออ สัตว์มายิงเขาไม่ใช่มาเล่นอะไรเนี่ยไอ้หูย หูยมันแรงยังวะ โอ้โห มันเลเวลอะไรกันเนี่ย เราชี้อะไรเนี่ย อ๋อไม่ใช่บอทนะฮะมันเป็นบอท ซุนนะฮะซุนหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ อ่านว่าซุนหรือเปล่ามันน่าจะเป็นน่าจะเป็นบอทของ ของประเทศจีนหรือเปล่า คนจีนเล่นหรือเปล่าหรือบอทโอ้ sniper เหรอเฮ้ย ใช่ด้วยเหรอ อยู่นี่ใช่ไหม สุดอยู่ไหนวะเย่กูรู้แล้วมันอยู่บนเดี๋ยวก่อนมันเจอกู นี่นี่นี่โอ้โห ขึ้นไปยังไงวะ เอาใหม่ ดืดดืดดืดโอ้ยนวลใหญ่นะนี่แน่นี่แน่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ปืด โซเม็ด อะไรยิงจังเลยเว้ย เอออีกสองนาทีเลื่อนเลื่อนเลื่อนแล้วโอ้สีแดงตาเอ้ยสีแดงทำโอ้ย ยิงไม่โดนเลย นี่ นี่ปาเลียเหรอปาเลียเหรอนี่นี่ นี่นี่ นี่ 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 เอ้ย ลาซิดไอ้นี่ก็ยิงจังเลย เออเออเลือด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  แย่แย่ เฮ้ยลบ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  ลบตรงไหนวะเนี่ยเอ้ยอะไรอะไรเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยก็ยิงอยู่เลยสัตว์ก็ยิงอยู่เลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ อะไรวะ เออเกมมันก็สนุกดีนะ นี่ไง นี่ไง นี่ไงซุนซุนเหรอใช่บอทเอลบอทซุนไหมวะ นี่ไงเฮ้ยของของของ นี่เจอกูเฮ้ยเฮ้ยให้กูใช้ก่อนดิวะ เฮ้ยให้กูโอ้ อะไรวะ ไม่ให้โอกาสกันมาเลยเนี่ย อีกสี่สี่วิโอ้โหจะตามไม่ทันมันเนี่ย ปืนก็ปืนก็ปืนปืนฉีดน้ำยิงไงพวกมันนี่วะเนี่ย นี่นะเก้าเก้า กูจะไปยิงอะไรกับมันวะเนี่ยเฮ้ยกูบิโลเว้ยบิโลเว้ย ตกน้ำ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  อีอีอือหือ อะไรวะ อะไรเออเกมมันก็โอเคระดับหนึ่งนะสำหรับคนที่ชอบ แนวแบบ ยิงยิงมั่วตัวมั่วตัวโซเหลงนะฮะ มีอะไรก็ยิงยิงยิงนะฮะ จบไปนะ อ๋อ อะไรเนี่ย จบแล้วนะฮะสำหรับนี้ฮะ นี่เข้ามาแจมนะฮะ อะไรอะไร มาสตาร์ทอะไร อ๋อมาสตาร์ทนะฮะ อะไรอ๋อแมตช์ต่อไปนะฮะอ่ะมาลองอีกทีหนึ่งอีกสักตาหนึ่งนะฮะเมื่อกี้แมตช์มาแจมเขานะครับ โอ้โหไม่มีใครมาอยู่ข้างเราเลย ก็ได้ เริ่มไกลๆก่อนเลย เฮ้ยโอ้ยสีแดงอุ้ยพึ่งนี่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 ใจเย็นนี่โห อะไรวะ โอ้โห มามามาใหม่ใหม่มามาอยู่ไหนกัน นี่ไงไปไงล่ะนี่ไง นี่ไง ไปไหนไปไหน อะไรไปไหนเล่า รอก่อนโอ้โหมีโล่นี่วา อือหือเป็นไงล่ะ การคำนวณ การคำนวณโอ้ย แม่งโกงแม่งโกงแม่งโกง แม่งโกงแม่งโกง แม่งโก้แม่งโก้อันนั้นมะม่วง ไม่ไม่โดนวะเอาพวกพวกเราเองโหยิงตั้งนานบ้า <laughs> บ้าน่ะ บ้านั่นน่ะอ๋อเป็นที่มาของบานาน่านี่เอง บ้าน่ะอะไรอะไรอะไร อะไรล่ะ อะไรล่ะอะไรล่ะเฮ้ยได้เว้ยได้เว้ย assist เว้ย ใช่วะ อ๋ออ๋อเสียแล้ว yeah let's go ปากกระดาษ โอ้กระตุกกระตุกโอ้โหอะไรวะใครเปิดอะไรอยู่วะ ไหนไหนเฮ้ยอะไรอะไร ใครยิงอะไรแถวนี้ ไหนไหนโซเมดเหรอ โซเมดเหรอโซเมดเหรอ ไปไหนไปไหนละไปไหนละโซเมดไปไหน หนีไปไหนเล่า นี่เอาเพื่อนเราไม่ใช่เหรอวะโอ้ยยิงตั้งนานโอ้โหอะไรวะ ก็ว่านี่นี่นี่ไม่ใช่เพื่อนละนี่ไม่ใช่เพื่อนละ แรงชิบหาย เจ็ดนาที เฮ้ยดูสีเว้ย จริงๆภาพเกมนี้ก็ สวยในระดับหนึ่งนะฮะแต่พอดีนี่ว่า เครื่องผมเอง ยังไม่ได้ไปอัพนะฮะมันยังมีปัญหาที่ว่าหน่วงๆกันบ้างนะฮะ มาแล้วอะไรอะไรอะไร เฮ้ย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 ไม่เอาสิไม่เอาสิไม่เอาสิ ไม่เอาสิไม่เอาสิ เฮ้ยเฮ้ยไม่มุมเท่เฮ้ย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 มาแล้วโอ้โหมันจะมา ตัดตะนะตะนะ แตนแตนแตนตะแตนนะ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 ไอ้สัตว์ไม่ใช่โจกโบเลสซิ่ง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เอาปะล่ะบวกไหมล่ะยืนบวกไหมยืนบวกไหมล่ะ บวกไหมล่ะบวกไหมล่ะบวกไหมล่ะ บวกไหมล่ะบวกไหมล่ะเอาเฮ้ยคิวคิวเฮ้ยคิวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกันโอ้โหตกใจหมด เฮ้ยเกาะเกาะเกาะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยขับได้ไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ยมาแล้วเว้ยบวกไหมล่ะบวกไหมล่ะบวกไหมล่ะยืนบวกกันเลยเนี่ยเอายืนบวกกันเลยเอาแทงให้เพื่อนเนี่ยเอา ไม่ยิงอ่ะ อะไรวะ อีกสี่นาทีเฮ้ยน้ำ นี่ช่วยเพื่อนก่อนเลย เฮ้ยนี่อ่ะนี่อ่ะ เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยเพื่อนกูเพื่อนกู เพื่อนมาแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาแล้วเว้ยยิงมันก่อนอุ้ยเฮ้ย นี่ไงที่คิวคิว double kill ไงล่ะไงล่ะ double kill ไหนอีกไหนไหน อย่าฆ่าทหารเลยเฮ้อเฮ้อ ไหนไหนมามาสิไหนวะ มา ไหน ไหน โถเอ้ย โถโถ โถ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  เฮ้ยบุกไปเลยเพื่อนเหยียบชนมาก เก่งดีนัก ไปไหนหมดอ่ะอ๋ออยู่ฝั่งนู้นหมดแล้ว มันติดในตาได้ปะเนี่ย เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเพื่อนเฮ้ยกูช่วยเพื่อนเว้ยช่วยเพื่อนเว้ยอะไรอะไรอุ้ยคิวอีกแล้วอะ triple kill เว้ย เอาอีกแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยขอขอเฮ้ยอย่าแย่งดิวะ ก็พรามกระจอกไป ไหนไหนมาอีกไหนเมื่อกี้มันดูถูกเราไหนวะเฮ้ยอะไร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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย assist assist เฮ้ยรถนี้ก็เท่อะ อุ้ยยังกับเรือเลยเอาเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนให้กูช่วย อะไรโอ้โห อยากอุตส่าห์ช่วยเพื่อน ไหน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  เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยช่วยเพื่อนเว้ย อะไรบวกมั้ยล่ะยืนบวกมั้ยล่ะ ยืนบวกมั้ยล่ะยืนบวกมั้ยล่ะ ยืนบวกมั้ยล่ะอุ้ยสามห้าสามห้าสามห้าเอาหงอยหงอยสัตว์เจ็บนะเจ็บนะเจ็บเจ็บดิเจ็บเจ็บ เจ็บ เฮ้ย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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่ใช่ อะไร มึงยิงยังไงวะ อ๋อมันอยู่ตรงนี้เหรอ อีกสองนาทีอีกสองนาที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงแมงมุมเหรอเฮ้ยเฮ้ยบินได้ด้วยเหรอ ใช่เหรอมันใช่เหรอเพื่อน มันใช่หรือเปล่านี่ยืนบวกแล้วนี่ นี่นี่นี่เป็นไงล่ะ นี่ไม่อยากคุยนะนี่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 ยืนบวกไหมยืนบวกไหมเฮ้ย assist เว้ย ไหนไหนอุ้ยมืดอุ้ยไหน ไหนวะแหมปีนบนนู้นเหรอวะ ปีนทำที่อะไรปีนทำไมปีนทำไมปีนทำไมเฮ้ยปีนได้ด้วยเหรอแมงมุมอ่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ สัตว์เป็นมึงคิดว่าเป็นสไปเดอร์แมนเหรอมึงคิดว่าเป็นสไปเดอร์แมนเหรอ สัตว์รู้จักเปล่ารู้จักเปล่าฮอกอายอ่ะ เกี่ยวอะไรวะ เฮ้ยตกใจเฮ้ยอะไรนี่ดักยิงก็เรียกดักยิงนี่ก็เรียกว่าดักยิงดักยิงนี่เป็นไงล่ะ assist assist อะไรอะไรนี่ยืนเลยยืนเลยนี่ยืนยิงเลยเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวไปอัพคอมมาก่อน เราจะได้รู้ว่าหมู่หรือจ่า เฮ้ยอะไรเฮ้ยโอ้ตกใจเฮียเฮ้ยขอดิวะ อะไรบวกบวกบวกไม่รู้ยิงเพื่อนเพื่อนว่ายิงบวกบวกเก้าสามห้า assist เยี่ยมเพื่อนเยี่ยมเยี่ยมใครป่วยสัตว์ ดีไม่ตอบกับใครป่วยวะ เล่นเองตบเอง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  ไอสัตว์แม่งไม่โดนเฮีย นี่โดดยิงนี่ไงล่ะนี่ นี่ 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 ไอ้เหี้ยแม่งยิงศาสตร์ยิงศาสตร์แม่งยิงศาสตร์เจอกู เจอกู หุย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  หุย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 ช่วยเพื่อนไว้นี่แอบแอบอยู่ข้างตึกนี่ โจรข้างตึก อะไรอะไรอะไรเฮ้ยหนีเว้ยชนะแล้วเว้ยหนีเว้ยเฮ้ยยิงนี่การไทยโค้ง curve นี่ curve อือหือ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  ไปแอบเลยครับโอ้ มาทำไรโอ้ย สาแอบเฮ้ยแม่งบินได้ด้วยเจ๋งว่ะ จบแล้วนะฮะแมตช์นี้ เออ เออ โอ้ยได้ยีพีสี่ล้านสี่สิบห้าเนี่ย โอเคนะฮะฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะฮะอ่าโอเคนะฮะยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะฮะก็เป็นคลิปแรกนะฮะของรายการ สาระเกมนะฮะ เกมที่มีสาระแต่หาสาระกับผมไม่ได้นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะฮะ สวัสดีครับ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 